Start Recording สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้มาตามเรียกร้องแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามว่าพี่โหลดมาโครยังไง พี่ทำมาโครยังไงพี่สำหรับคนที่ถามมาใน live stream สดนะครับว่าทำยังไง วันนี้มาสอนแล้วนะครับ โอเคไหมไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ พูดมากเสียเวลา อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้าเว็บนี้มาก่อนนะครับ ก็คือเว็บ Autohotkey นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวรันมาโครก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ให้เราโหลดตัวนี้มาก่อนโอเคไหมครับ ให้เราโหลดตัวนี้มาก่อน ก่อนที่จะโหลดมาโครนะครับ ไม่งั้นมันจะเปิดมาโครไม่ติดโอเคไหมครับ ให้กดดาวน์โหลดเขียวๆตรงนี้เลยโอเคไหมถ้าเราโหลดมาแล้วให้เรากดติดตั้งอะไรให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ มันไม่มีไวรัสหรืออะไรแต่อย่างใดนะ มันเป็นตัวรัน Hotkey โอเคไหม Hotkey Autohotkey ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ถ้าเราโหลดอะไรมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดเจ้าตัวมาโคร2ตัวนี้ไว้โอเคไหมครับ ก็คือเนี่ยเจ้าตัว V8 เนี่ยผมจะใช้ใน live stream เพราะว่าตัวเนี้ยเอาไว้ใช้เนียนๆได้ แต่ส่วนตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนแบบเรา AFK โอเคไหมครับ อันนี้เอาไว้ AFK ตอนนอนหรือเราไม่อยู่จอโอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่าง2เวอร์ชันนี้กันเลยนะครับ โอเคไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมก็ได้เข้าเกมมารอแล้ว อันดับแรกนะครับมาให้เรามายืนที่ใดที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปตกปลาสักที่หนึ่งนะที่ที่คุณจะไปตกปลานะครับเราก็ยืนอย่างเงี้ยโอเคไหมให้เราเซตจุดดีๆก่อนจากนั้นให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเจ้าตัว V8 ก่อนที่ผมใช้ใน live stream โอเคไหมครับมากด double click นะครับเห็นไหมมันจะเป็นเครดิตผู้สร้างนะครับ made by อะไรสักอย่างเค้กนะครับอ่ะเรามาสนใจตัวนี้ดีกว่านะครับมันบอกว่าให้ press P to begin นะครับก็คือกดตัว P เพื่อเริ่มโอเคไหมแต่ถ้าเราจะปิดเนี่ยให้เรากดตัว M นะครับมันจะออกโปรแกรมทันที นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้ตัวที่ผมใช้ออก live stream นะครับ ให้เรากดตัว P เลยปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับตอนเนี้ย ก็คือมันตกเองทำอะไรเองทุกอย่างนะครับ เห็นไหม จะสังเกตด้านซ้ายจอนะครับ อันนี้ก็คือบอทมันเล่นให้ทุกอย่าง เนี่ยดูดิ ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เห็นไหม ดึงขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็รอ เห็นไหมมันก็แกว่งเบ็ดให้เอง แล้วก็กดแบบคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา ก็คือมันรันให้เองทุกอย่างครับ ประมาณนี้ อ่ะ แค่นี้พอก่อน แค่นี้พอก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแค่นี้พอก่อนนะครับ โอเค เราจะยกเลิกเราแค่กด M นะครับ แล้วก็มาเปิดหน้าต่างขวาบนอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ผมใช้ออก live stream นะครับ มันจะแบบ move หน้าจอได้ 360 องศาเลย มันจะไม่บังคับในการเล่นของเรา โอเคไหมครับ แล้วเรามาดูเจ้าตัวเวอร์ชัน V11 นะครับ ว่ามันต่างจาก V8 ยังไง อันเนี้ยเหมาะสำหรับการ AFK ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ มันจะไม่มีทางหลุดเด็ดขาดนะครับ เวลาเรา on จอ 20 นาทีเนี่ย มันจะเตะเราออกจากเกมเลยใช่ไหมครับ แต่เนี่ยมันไม่เตะนะครับ ผมก็ไม่รู้เพราะเหตุอันใด เรา double click เข้าไปเลยนะครับ โอเค เห็นไหม ตัวเนี้ยจะ preset มาด้านซ้ายจอแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่เหมือนตัว V8 เมื่อกี้ ตัวนี้มันจะแตกต่างจาก V8 ยังไง เรามาดูกันนะครับ ถ้าใครจะฟาร์ม AFK ทั้งคืนนะครับ ผมแนะนำให้มากด setting นะครับ แล้วปรับเนี่ยภาพให้เป็น1นะครับขีดเดียวมันจะได้ไม่ lag นะครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยปลาคุณอะเป็นพันตัวแน่นะครับ ผมรับรองเลย เราลองนับเหยื่อเบ็ดดูดีๆครับก่อน AFK ทั้งคืนอะแล้วเราตื่นมาลองนับดูครับว่ามันหายไปกี่ตัวนะครับ เราไม่พูดเยอะนะครับ เรามากดตัว P เหมือนเดิมครับ กดตัว P เริ่มปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือมันจะกดเองตามอัตโนมัติครับ มันจะไปเองตามอัตโนมัติ สังเกตครับ มันจะซูมเข้ามาในหัวเราให้ใกล้มากที่สุดครับ ผมก็ไม่รู้เพราะเหตุอะไร แต่มันใช้เสถียรที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมใช้มา V11 นะครับ เนี่ย เห็นไหมกดเช็คให้เองด้วย อันนี้เหมาะสำหรับการ AFK ไว้นะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้เนียนๆให้เราไปใช้ V8 นะครับ ออก stream ได้ชิวๆ เนี่ยดูดิ กดเองอะไรเองหมดเลย นะครับ ดูครับดู แต่บางคนอาจจะแบบ เอ้พี่ทำไมมันไม่เช็คให้เลย เดี๋ยวผมลองใช้ไอ้พวกเบ็ดกากๆดูครับ ว่ามันจะเช็คให้ไหม มากดตัว P เดี๋ยวเปิดโปรแกรมก่อน กดตัว P นะครับปึ๊บ อ่ะ เรามาดูว่ามันจะเช็คให้ไหม อ่ะดูดิ มันกดเช็คให้เองด้วยนะครับ เห็นไหม ดูดิ โคตรไวครับ ไวมาก เนี่ย เบ็ดกากๆยังตกได้เลยครับ แค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับ เพราะว่า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ